<coughs> มีอะไรบ้างครับ จุกรู นะครับนี่ก็เรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย นะมีอะไรบ้างครับ ดูอะไรที่มันดู <coughs> เป็นประโยชน์กับประเทศชาติหน่อย <coughs> นะครับจีนแถลงย้ำความร่วมมือไทย นะครับต่างประเทศขจัดอาชญากรรมออนไลน์ปกป้องชีวิตทรัพย์สินประชาชน โอ้ดีมากครับดีมากจีนมาช่วยเนี่ยมันทำให้ดีขึ้นตำรวจภูเก็ตทลายบ่อนการพนัน ภูเก็ตป๊อกเกอร์สปอร์ตครับกลางเมืองจับสิบสามจีนหนึ่งไทยพบเส้นเงินเป็นของคนจีนเงินหมุนหมุนเวียนห้าล้านยึดชิปมูลค่าหนึ่งล้าน นะครับนี่ก็จับนะครับมันเยอะแยะที่ไหนจิ้มไปตรงไหนก็มีบ่อนนะ นะครับมันมีหมดอะบ่อนการพนันน่ะ นะตำรวจไม่รู้ฝ่ายปกครองไม่รู้เลยเพราะว่าเขาลักลอบเล่นกันไงแต่ว่าใครเขาจะเล่นการพนันเขารู้เลยจะไปเล่นที่ไหนแต่ตำรวจประเทศไทยเราไม่รู้ เราก็ไม่รู้อะไรนะ แปลกนะตำรวจประเทศเรานะฝ่ายปกครองก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยที่ไหนมีบ่อนไม่รู้เลยพวกนี้แอบลักลอบเล่นการพนัน ดอนเมืองแม่งก็จับที่เดิมมาสามสี่รอบแล้ว นะผู้กำกับก็ไม่รู้เลยนี่แอบลักลอบอีกแล้ว นะครับ นะลักลอบแล้วแล้วสถานที่ก็ที่เดิมนะ แล้วเจ้าของสถานที่ก็หลุดคดีตลอดอ้างว่าอะไรให้เช่าไปแล้ว แล้วก็ติดป้ายไว้ตัวใหญ่นะห้องเช่าห้ามเล่นการพนันแค่นี้หลุดคดีแล้ว โอ้โหทั้งๆที่โดนจับมาสามสี่ครั้งคุณยังไม่บอกเลิกสัญญาเช่าอีกเลย นะคุณต้องรู้นะไอ้คนที่เช่าไปมันทำอะไรเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าของสถานที่อย่างแถวดอนเมืองนี่มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเพราะอะไรกฎหมายมันมีช่องว่างหรือเปล่าหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายดุลพินิจมันยังไงนะ นะก็บอกเออเวลาเช่าที่กูไปทำบ่อนเนี่ยติดป้ายไว้ด้วยนะห้องเช่าห้ามเล่นการพนันแค่นี้ก็รอดแล้ว จุกรูเหมือนกับเวลาไปเที่ยวอาบอบนวดแถวรัชดา เวลาจะเข้าไปนวดนะอาอ่านวดหน้าอาบเสร็จเนี่ยพอเข้าไปถึงก็บอกห้ามค้าประเวณีผมถามไอ้พวกที่เข้าไปนวดน่ะ นะแก้ผ้าแก้ผ่อนลงอ่างลงอะไรเสร็จแล้วเนี่ย มันมีเหรอใครมันจะทนได้ยกเว้นมันพวกอะไร มีปัญหาด้านสุขภาพ เรื่องสมรรถภาพมันทุกรายมันก็เป็นไง ครบ จุกรูมันมันมันเหมือนเลี่ยงบาลีนะพี่เดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะพี่น้องครับ จุกรูนะครับ เรื่องต่อไปครับ นะครับจเรตำรวจบินด่วนจับมือกัมพูชาวางแผนร่วมสามแนวทางปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์วางเป้าหมายกวาดล้างตรวจค้นจับกุมที่ตั้งของแก๊งตำรวจไทยขอนำตัวคนไทยกลับมาลงโทษพร้อมอาร่วมกันช่วยเหลือคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อโอ้โหอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีนะ อันนี้ต้องชื่นชมรัฐบาลนะ นะครับชื่นชมรัฐบาลชื่นชมตำรวจอันนี้ผมต้องชื่นชมอันไหนรัฐบาลทำดีตำรวจทำดีเราต้องชื่นชม นะครับ นะเรานอกจากจะตรวจสอบการทำงานติดตามไอ้ที่รัฐบาลหาเสียงไว้ทำหรือยังอันนี้ชื่นชมครับดีครับทั้งตำรวจทั้งรัฐบาลนี่ถือว่าดีครับ นะครับทำทันทีครับ นะปราบที่เมียนมาที่กะเหรี่ยงเสร็จมันไปกัมพูชาต่อเราก็ต้องไปคุย กับทางกัมพูชาว่าเขาจะเอาไง นะครับนะวางแผนเนี่ยรู้นะจับคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นน่ะเอามาติดคุกเพิ่มโทษมาหนักๆหน่อย คนพวกเนี้ย อ๋อนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดราม่าเป็นเรื่องของกระเทยอะไรเนี่ยนะ แอล จี บี ที คิว หลอกหนุ่มโอนเงินซื้อบริการปักหมุด นะครับปักหมุดไปห้องป้าหมอนวดแผนโบราณทำป้าเดือดร้อนอ้างเฉยหมั่นไส้คนซื้อบริการราคาถูกก็คือพูดง่ายเวลาใช้บริการ พวกกระทงกระเทย แอล จี บี ที คิว เนี่ยแล้วก็ ถูกให้เงินถูกอ่ะ เวลาไป ไปใช้บริการที่เป็น สุภาพสตรีเนี่ยก็จ่ายตังค์เยอะก็เลยหมั่นไส้ก็เลยเรียกเงินมาจำถูกๆหลังจากนั้นก็เป็นไง ก็หลอกให้ไปที่ห้องของของของคุณป้าหมอนวด ก็ไปเคาะห้องวันๆคนก็มาเคาะเคาะขอใช้บริการจนคุณป้าเขาเดือดร้อนไปแจ้งความก็ไม่ค่อยมีความคืบหน้าก็ต้องไปร้องเรียนพวกอินฟลูเอนเซอร์มาช่วย นะครับก็ตำรวจประเทศไทยเราก็ไม่รู้อะไรยังไงนะ เขาไปแจ้งความที่สภ.บางใหญ่ก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรต่างต้องไปร้องเรียนคนดังๆให้เข้ามาด่าออกสื่อก่อนแล้วถึงจะเริ่มทำงานทำการกันเราก็ไม่รู้อะไรยังไงกันนะก็ฝากพี่น้องตำรวจนะ ไม่ต้องรอให้เขามาประจานด่าโรงพักกันก่อนแล้วถึงจะเริ่มทำงาน นะครับเหมือนกับที่บุรีรัมย์อะ เด็กอาอายุสิบสองขวบป หก นะไปซื้อไอ้อะไรเขาเรียกอะไรวะบุหรี่ไฟฟ้าสูบมาสองปีปอดหายหมดเลยเป็นข่าวใหญ่โตนะปรากฏว่าไอ้คนที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าขายอยู่หน้าโรงเรียนที่บุรีรัมย์เนี่ย นะครับขายมาสองปีตำรวจไม่เคยไปจับเลยครูไม่รู้เรื่องเลยพอเป็นข่าวดังเข้าประจานด่าตำรวจด่าครูกันทั้งจังหวัดเพิ่งเข้าไปจับ มันแสดงให้เห็นว่าทุกวันนี้ นะหน่วยงานของรัฐไม่ว่าหน่วยงานไหนเนี่ย มันขับเคลื่อนด้วยการด่าการแฉหรือเปล่าถ้าไม่ด่าไม่แฉแม่ก็ไม่ทำงานหรือเปล่าสังคมก็เลยตั้งข้อสงสัยกัน ว่าต้องด่าทอต้องเป็นข่าวต้องประจานเป็นข่าวถึงจะทำงาน ถ้าไม่เป็นข่าวแม่ก็ไม่ทำงานทำการนะโรงพักต่างๆคดีอะไรต่างๆนี่ก็ ต้องรอให้เขาด่าออกทีวีด่ากันทั้งวันทั้งคืนถึงจะเริ่มทำงานหรือเปล่ากลายไปว่า หน่วยงานของรัฐทั่วๆไปเลยนะขับเคลื่อนด้วยเสียงด่าเสียงกลด่าของพี่น้องชาวโซเชียลหรือเปล่า นะ นะครับเออนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ นะครับก็มองในในภาพรวมนะ รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนตั้งข้อสังเกตการประกวดราคาโครงการปรับเปลี่ยนระบบงานประกันสังคมบนเครื่องคอมพิวเตอร์เมนเฟรมเป็นระบบเว็บแอปพลิเคชัน แปดร้อยห้าสิบล้าน โอ้โหเงินมหาศาลนะผมบอกแล้วระบบพวกนี้ต้นทุนต่ำเชื่อผมที่รวยเละยิ่งกว่าประมูลงานก่อสร้างอ่ะ นะครับนี่แหละครับต้องตรวจสอบนะครับเงินเงินของผู้ประกันตนนะไม่ใช่เงินภาษี เออเราบางทีเราพูดผิดเป็นเงินผู้ประกันตนก็เงินเงินเงินผมนี่แหละ ผมจ่ายทั้งนายจ้างลูกจ้างเลยนะครับอืม หนุ่มระยองมือตบพยาบาลเข้าพบตำรวจก่อนนำตัวส่งอัยการฟ้องศาลแขวงระยอง นะครับศาลสั่งสืบสอบประวัติอนุญาตให้ประกันตัววงเงิน สี่หมื่น นัดฟังคำพิพากษา สิบเก้า นะครับเขาก็ยอมรับสารภาพ นะครับโดยทั่วไปคดีพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ นะครับเอ่อนะครับ ศาลก็ จะรอการลงโทษเขาไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนนะฮะ นะครับเนี่ยก็ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่โทษจำคุกไม่เกินสามปีนะฮะเขาก็รับสารภาพและส่วนใหญ่คดีพวกนี้ไม่ติดคุกหรอกครับ มันเป็นเขาก็สืบเสาะดูนะครับเนี่ยวันที่สิบเก้ามีนานี่ก็ตัดสินแล้วนะครับนะ การใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องที่ไม่ดีในขณะเดียวกันคำพูดคำจาของพยาบาลทั่วประเทศก็ต้องพูดจาให้มันดีนะครับนะครับ เปิดเอกสารลับคดีหัวเลือกตั้งสว ดี เอส ไอ แจงกกตรับดำเนินคดีอาญาตามอำนาจ การสอบสวนคดีพิเศษระบุรายละเอียดพบการหัวเป็นขั้นตอนก่อนสุดท้ายเป็นไปตามโพยทุกประการ นะครับนะ นะก็ได้ส่งหนังสือลับสุดยอดนะครับนะครับส่งไปแล้วนะครับเนี่ยเขาก็ไล่ยาวเลยมีคนมาร้องเรียน สามคนสี่คนอะไรก็ว่าไปนะครับอืมนะครับเนี่ยปรากฏข้อเท็จจริงชัดเจนมีคณะบุคคลจัดตั้งเป็นเครือข่ายปกปิดวิธีการดำเนินการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและกฎหมายสวเพื่อให้ได้เป็นสวก็ทำทุกวิถีทางใช้วิธีการสกปรกวางแผนสลับซับซ้อน นะครับเป็นขบวนการจัดตั้งสมาชิกระดับอำเภอสมัครกลุ่มละห้าคนร้อยคนระดับ กลุ่มละห้าคนร้อยคนระดับอำเภอเก้าร้อยแปดสิบสองคน นะครับนะครับเนี่ยวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนถึงระดับประเทศนะครับ นะครับได้เงินตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง หนึ่งแสน เนี่ยมีปุ๊บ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 มีวิธีการมีการหัวกันจัดกลุ่มแยกกลุ่มนะโอ้โหนี่สบายนะนะกระบวนการแจกเสื้อหรือสีเหลือง ให้ผู้สมัครจะได้รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันมีรถตู้มีอะไรต่างๆนะจัดประชุมประชุมรอบเช้า นะครับรอบเช้ารอบไขว้ให้เป็นไปตามโพย โอ้โห เนี่ยการกระทำดังกล่าวเนี่ย นะ น่าจะเข้าข่าย นะครับผิดกฎหมายเลือกตั้งสวแล้วก็ผิดความผิดฐานอ้างยี่นะครับและฟอกเงินโอ้โหหลายดอกเลยเนี่ย เป็นขบวนการมุ่งหวังให้ได้อำนาจรัฐ ทำผิดโอ้โห สุดยอดนะ ฟังแล้วน่าจะเอาไปตัดหัวแล้วนะมีการเป็นองค์กรอาชญากรรมแบ่งหน้าที่กันทำโอ้โหฟังแล้วแม่งน่ากลัวเหลือเกินเนี่ย นะมีกลุ่มที่เอาเข้ามารับจ้างลงคะแนนเรียกว่ากลุ่มพลีชีพอ่านะครับโอ้นะครับมีอ่านะครับเดี๋ยวเยอะแยะเลยมีเส้นทางเงินการสื่อสารจัดสถานที่ประชุมวางแผนโอ้โห นะครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีรวบรวมพยานหลักฐานเครือข่ายนะครับโอ้โหฟังแล้วนี่ สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแม่งยิ่งกว่าโจรนะไม่ใช่สวนะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะสมมตินะสมมติ เราไม่ได้ยืนยันสมมติถ้าเป็นเรื่องจริงแบบนี้แม่งโจรแล้วไม่ใช่สวแล้วไม่ควรจะได้รับเงินเดือนนะเดือนละแสนกว่าไม่ควรจะเรียกว่าตัวแทนประชาชนน่ะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแม่งยิ่งกว่าโจรน่ะ นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงอ่ะแต่นี่ก็เป็นรายงานข่าวเนี่ยผมอ่านมาเนี่ย นะนะครับเราก็ไม่รู้เป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จอะไรยังไงนะ อืมก็ต้องติดตามกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเนี่ยนะคนที่ทำหนังสือไปถึงอะไรเนี่ยกกตนี่คือชื่ออะไรเนี่ยร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษรักษาราชการโอ้โหเนี่ยครับ อือ นะครับนี่เอกสารลับนะ นะแต่แม่งว่อนเน็ตเลยประเทศเราเนี่ยพอบอกเอกสารลับนะว่อนเน็ตเลย นะครับนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ อืมนะครับเรื่องเรื่องนี้น่าสนใจต้องต้องติดตามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะสวนี่มันกินเงินเดือนภาษีนะ นะครับมันมัน มันมันมันไปกินเงินเดือนภาษี นะครับนะ อืม แล้วก็มีอำนาจรัฐด้วยแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญอำนาจล้นฟ้าเลยอ่ะ นะดังนั้นนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเอ่อก็ก็ฝาก กรมสอบสวนคดีพิเศษฝากพี่ทวีสอดส่องก็ดูแลหน่อย นะอืม นะครับอันนี้เรื่องเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องเรื่องใหญ่มากเรื่องนี้ อืม อืม เรื่องนี้นะครับต้องช่วยเป็นปากเป็นเสียงนะไอ้ข่าวพวกดราม่าคนด่ากันแย่งผัวแย่งเมียเลิกนำเสนอได้แล้วพี่น้องสื่อมวลชนมานำเสนอไอ้เรื่องที่แม่งเป็นภัยต่อประเทศชาติเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เดิน walk out กันหมดเนี่ย ไอ้สวพวกนี้ร้อยสามสิบแปดคนเนี่ยไม่รู้ว่ามีชื่ออยู่ในโพยหรือเปล่าถ้ามีพฤติกรรมตามที่ทวีว่าเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะ ถ้าถ้ามีพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆเนี่ยไม่เรียกว่าสวเรียกว่าโจร ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะก็ดูจากรายงานข่าวเนี่ยสมมุติว่าเป็นจริงนี่มันอันตรายต่อประเทศชาตินะ นะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะก็ภาวนาว่าแม่งขอให้ไม่เป็นเรื่องจริงถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยโอ้โห นะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันน่ากลัว อืม นะครับทวีโต้สวรับเรื่องคดีพิเศษหัว เลือกเป็นหน้าที่ เพราะมีคนมาร้องขณะนี้ตั้งเป็นเรื่องสอบสวนไม่ต้องรอกกตเพราะดูกฎหมายคนละฉบับอึ้งลองทำตามโพย นะครับปรากฏหนึ่งร้อยสามสิบแปดสวตัวจริงโอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย ยังไงพี่ทวียิ้มหวานเลยนะยังไงเอาให้ เอาให้ให้สุดนะสุดซอยนะพี่ทวีนะ ไม่ใช่มาแถลงข่าวแล้วเงียบๆไปนะผมเชื่อมั่นพี่ทวีแกนักสืบเก่าตำรวจเก่าอะนะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเก่าพี่ทวีต้องเอาให้หนักนะ นะอย่าแพ้แถลงข่าวแล้วเงียบๆไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคอนเทนต์เหมือนกับพวกที่ปรึกษากระทรวงเกษตรกับไปแฉที่สนามกอล์ฟอนุทินยังไงเอาเอาถึงที่สุดนะ นะครับเนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยอะไรต่ออะไรเนี่ยมันอืม เออนะครับ อืมนี่อะไรครับเนี่ยเนชั่นสุดสัปดาห์ ประเสริฐรองนายกรัฐมนตรีดิจิทัลบอกจะออกเป็นพล พระราชกำหนดหรือประกาศกฎกระทรวงให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายจะมีเรื่องพนันออนไลน์มวยออนไลน์เอาเอาอีกแล้วแล้วพี่ กฎหมายสำคัญไม่เร่งไปเร่งแต่กฎหมายออนไลน์เนี่ยการพนงพนันเนี่ยใครได้ประโยชน์นะเจ้ามือคนแทงแม่งเสียเงินอย่างเดียว พี่ประเสริฐ เชื่อผมเถอะ นะคนเล่นการพนันแม่งไม่มีใครรวยมีแต่ชิบหาย อ่าหรือว่าพี่ประเสริฐคิดว่าคนมีใครบ้างที่แม่งไปแทงบอลแล้วรวยไม่มีหรอกครับมีแต่เจ๊งเจ้ามือรวยเพราะนั้นเนี่ยพี่ไปเร่งออกกฎหมายให้การพนันออนไลน์มวยออนไลน์นะนะครับทายผลอะไรต่างๆนี่ถูกกฎหมายนะคนรวยคือเจ้าของบ่อนคนรับแทงพี่ประเสริฐเชื่อผมเถอะ พี่เป็นคนดีนะ นะเนี่ยจะไปออกพระราชกฤษฎีกาอะไรเนี่ย กฎกระทรวงให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ย นะใครทายบอลผลพนันบอลมวยรวยรวยคนรับแทงนะใครบางแทงบอลแล้วรวยมีไหม เออมีไหมครับพี่ประเสริฐครับผมยกมือไหว้นะพี่พี่ไปแก้กฎหมายพวกนี้แม่งเจ้าของบ่อนก็สบายเลยอ่ะ เจ้าพวกรับแทงเลยสบายนะคันนี้ นะครับ นะแล้วคนแทงแม่งไป เจ๊งแล้วต่อไปคนก็แทงกันทุกวันไม่ต้องรับรับตลอดแล้วได้เงินมาค่าแรงสามสามอ่าอ่าวันละสามร้อยห้าร้อยบาทก็ไปแทงบอลแทงมวยหมดลูกเมียไม่ต้องกินต้องรับประทานกันหรอก นะครับก็วันๆก็แทงบอลแทงอะไรกันหมดต่อไปก็เดี๋ยวก็หวยใต้ดินก็เล่นได้หมดจบแล้ว วันๆได้เงินมาห้าร้อยบาทแทนจะไปซื้อนมให้ลูกนะไปจ่ายค่ากับข้าวไปซื้อซื้อไข่ซื้ออะไรไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกไปเรียนแม่ก็ไปแทงบอลทายบอลเล่นมวยกันหมดเต็มเลยคนทั้งประเทศก็ติดการพนันอีกฝ่ายนึงก็เป็นพวกมิจฉาชีพออนไลน์สแกมเมอร์กันไปโอ้ยตายแล้วครับ นะพี่ประเสริฐฝากด้วยนะครับผมผมเชื่อพี่ประเสริฐเป็นคนดี มีใครล่ะแม่งเนี่ยเนี่ยแทงบอลถูกกฎหมาย นะแทงมวยก็ถูกกฎหมายทายบอลมันมันลูกจ้างก็เล่นหมดนะคนรวยใครไปเล่นแทงการพนันนะ คนรวยเขาไปเล่นหุ้น คนจนก็เนี่ยแหละแทงมวยแทงบอลพนันเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยคนที่ต้องเสียหายจากการที่พี่จะไปออกกฎหมายอะไรเนี่ยพระราชกฤษฎีกาเรื่องพนันออนไลน์ทายผล เนี่ยทายผลฟุตบอลพนันบอลพนันมวยเนี่ยมีแต่คนจน คนรวยที่ไหนจะไปเล่นมวยเล่นบอลไม่มี คนรวยเล่นหุ้น คนจนก็เล่นเนี่ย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 มวยออนไลน์พนันบอลเนี่ยและได้เงินได้ทองก็ไม่ต้องเอาเงินไปให้ลูกเมียกินมันติดการพนันหมดนิสิตนักศึกษาอะไรต่างๆก็เต็มไปหมดบ้านเมืองเรามันจะ ชิบหายหรือเปล่านะครับฝากด้วยนะ เออ นะครับ นะครับเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรนะครับแล้วพี่บอกพี่จะจะต้องเร่งออกอะไรต่างๆจะเร่งไปทางไหนครับ อืม จ่ายประกันสังคมปีละ เก้าพัน เพื่อจะได้สิทธิ์ ขูดหินปูนปีละเก้าร้อยคุ้มไหมวะเออมีคนก็ถามนะ อืมนะครับนะ กูว่าไม่คุ้มว่ะ อืม นะครับนะเนี่ยคนก็คิดว่าเอาเงินไปจ่ายเบี้ยประกันชีวิตไม่ดีกว่าหรือ อืมมันแน่นอนกว่า เนี่ยดูแล้วมีแต่คนเขาบอกโหวิพากษ์วิจารณ์นะรัฐบาลยังไง อืม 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 โอ้ นะครับ เผยข้อมูลลับ ดี เอส ไอ สอบคดีหัวเลือกตั้งสว เกมการเมืองเรื่องหนึ่งร้อยสามสิบแปดสวที่ ดี เอส ไอ รับเลือกไว้พิจารณาในข้อหาหัวเลือกตั้งกำลังจะกลายเป็นประเด็นเผชิญหน้าระหว่างสองพรรคใหญ่ ในเวทีการเมืองระดับชาติหรือไม่ แค่โหมโรงก็เห็นว่ากระบวนท่าของ ดี เอส ไอ กกต.กระทรวงยุติธรรมสวที่นำโดยประธานวุฒิสภาก็พอเห็นภาพทับซ้อนไม่น้อย ก่อนที่ตัวละครเอกจะออกโรง นะครับก็เป็นเกมการเมืองนะครับแต่ผมว่านะพรรคร่วมรัฐบาลทะเลาะกันก็ดีนะสวอะไรต่างมันทะเลาะกันก็ดีเพราะอะไรมันจะได้มีการตรวจสอบซึ่งกันและกัน นะครับไม่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรครัฐบาลนะไม่ว่าจะพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยทะเลาะกันนะผมว่าดีนะมันจะได้ตรวจสอบไงก็อย่างเนี้ย นะกระทรวงเกษตรก็ไปตรวจสอบอนุทินมทหนึ่งมทหนึ่งก็ต้องไปตรวจสอบ นะพรรคกล้าทำบ้างนะนะครับต้องตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาดีนะบิ๊กโจ๊กก็ไปตรวจสอบ ประธานมนไปตรวจสอบประธานปปช นะฝ่ายค้านพรรคประชาชนก็ไปตรวจสอบรัฐบาลไปตรวจสอบประธานปปชประธานปปชก็มาตรวจสอบฝ่ายค้าน สี่สิบสี่สสของพรรคก้าวไกลเพราะนั้นมันตรวจสอบกันไปมาประชาชนจะได้เห็นว่า อะไรดีอะไรชั่วแล้วประชาชนตัดสินเองผมว่าดีนะตรวจสอบกันไป ดี เอส ไอ ก็ไปตรวจสอบตำรวจคดีแตงโม ก็ตรวจสอบกันไปกันมาครับ นะครับ นะประชาชนก็ไปตรวจสอบอัยการจนรู้ว่ามีรองอธิบดีอัยการคนหนึ่งไปรับเงินจีนเทาและสุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีจนพักราชการผมว่าตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมานะ การตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีนะการยกยอปอปั้นเชียร์เป็นเรื่องที่ไม่ดีผมเนี่ยชอบการตรวจสอบมาจัดรายการนี่ก็หวังว่าจะได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นสส แต่ก็เป็นพี่น้องประชาชนเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งในการที่จะเป็นปากเป็นเสียงในการตรวจสอบการทำงานของรัฐ ไม่ว่าหน่วยงานของรัฐเอกชน รัฐบาลนักการเมืองเราต้องยกประเด็นขึ้นมา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้พบได้เห็นกันจริงไหมครับพี่น้องว่าดีไหมสิ่งที่พี่เดทำ นะครับอ่านะฮะอืม นะครับช่วยกันครับ อืม มีอะไรบ้างครับ อืมดีนะครับ เออนะครับมีอะไรบ้างครับจะดูนะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อืม อืม นะครับ The Reporter นะนะครับสวประกาศสงครามเตรียมยื่นถอดถอนรัฐมนตรี นะครับกล่าวหาอ้างยี่ซ่องโจรพ่วงยื่นอภิปรายแจ้งความพร้อมเชิญเจ้าเข้าชี้แจงในกรรมาธิการ โอ้โหจะไปกลัวอะไรขนาดนั้นท่านสว อืมจะไปถอดถอนท่านทวีเหรอครับ รายงานข่าวด่วนจาก The Reporter เมื่อหนึ่งนาที นะครับเมื่อเนี่ยหนึ่งนาทีที่ผ่านมานะจาก The Reporter พลเอกเกรียงไกรรองประธานวุฒิคนที่หนึ่งกล่าวถึงการเดินหน้าตอบโต้กรณีที่มีการยื่นให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีหัวเลือกตั้ง เป็นคดีพิเศษว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายแจ้งความดำเนินคดี ฐานทำให้วุฒิสภาเสียหายมันจะไปเสียหายยังไงเขาไม่ได้บอกว่าเป็นท่านเลย ท่านก็อย่าไปร้อนเนื้อร้อนตัวเลยกินยาแก้ร้อนในอย่าไปเขายังไม่ได้ว่าท่านเลยท่านจะไปร้อนตัวเขายังไม่ได้บอกเลยว่าท่านหัว ท่านจะไปร้อนรนร้อนตัวน่ะเออเก็บอาการหน่อย นะครับทำให้วุฒิสภาถูกเข้าใจผิดไม่มีใครเข้าใจผิดหรอกเขาเข้าใจถูกต้องมันมีโพยมีร้อยสามสิบแปดคนน่ะมีท่านหรือเปล่าล่ะ เออท่านอยู่ในโพยไหมล่ะถ้าท่านอยู่ในโพยท่านชี้แจงสังคมได้ไหมว่าทำไมชื่อท่านไปอยู่ในโพยท่านก็มาแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าจุกรู จุกรูนะครับนะท่านก็ออกมาแจ้งเลยว่าชื่อท่านอยู่ในโพยหรือเปล่า แล้วทำไมชื่อท่านมาอยู่ในโพย เออนะครับไม่มีใครเข้าใจผิดท่านหรอกครับจะเชิญมานะครับเนี่ยถูกกล่าวหาอ้างยี่ซ่องโจรองค์กรอาชญากรรมภัยความมั่นคงอะไรต่ออะไรต่างเนี่ยอืม อืมผู้สื่อข่าวสอบถามว่าจะอภิปรายพันตำรวจเอกทวีสอดส่องไหม นะ กล่าวเพียงว่าเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและต้องดูด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังใครล่ะ เบื้องหลังทวีใครล่ะเอ่อใครอยู่เบื้องหลังนะทักษิณหรือไง หรือวันนอหรือใครอืมนะครับเออแล้วก็เนี่ยก็ถามนะใครอยู่เบื้องหลังท่านนะท่านสวท่านอยู่คนเดียวเนี่ยหันไปดูข้างหลังนี่ มีหัวหน้าพรรคการเมืองทั้งภาคอีสานหรือเปล่าไปดูสิสีน้ำเงินน้ำเงินอะไรอ่ะเวลาลุกออกจากห้องประชุมลุกออกจากพร้อมกับ พรรคทางภาคอีสานน่ะ พวกเดียวกันหรือเปล่าอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ถามว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองหวังล้มสวสีน้ำเงินหรือไม่พลเอกเกรียงไกรระบุเรื่องนี้คิดว่าโยงใยมาจากการแก้รัฐธรรมนูญนะครับมันไม่เกี่ยวแล้วครับ ถ้าท่านไม่ได้หัวไม่ได้อะไรมาโดยสุจริตท่านไม่ต้องไปตื่นเต้นครับ นะครับท่านเก็บอาการครับอย่าไปร้อนในไม่ต้องห่วงนะครับท่านไม่ต้องไปสนใจหรอก ไม่ต้องไปแจ้งความแล้วคนก็จะมองว่าท่านจะไปปิดปากเขาหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะมองว่าพอเขาตรวจสอบเขาแถลงข่าวก็รีบจะแจ้งคงแจ้งความก็เลยคนก็จะมองว่าท่านจะไปปิดไปปิดปากไปอะไรก็หรือเปล่านะครับเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นจริงวะทำไมดูมันร้อนรนยังวะ เขายังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นใครเลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวจะแจ้งคงแจ้งความอะไรกันแล้วเนี่ย มันเหมือนกันแบบเราเก็บอาการไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่ อย่างนั้นหรือเปล่าดูอาการมันจะร้อนในหรือเปล่า กินยาแก้ร้อนในไปอืมนะครับอย่าไป อย่าไป อย่าไปอ่าร้อนตัว อ่าเชื่อผมนะครับจุกรู จุกรู นะครับนะนะครับ นะพลเอกเกรียงไกรยังกล่าวว่าทำงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้มาสามสิบแปดปีแต่พอมาดูข้อกล่าวหารับไม่ได้สมาชิกท่านอื่นก็เช่นเดียวกันทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองมาตลอดอืมก็ดีแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำแถลงนะที่ผมอ่านมาจากเนี่ย The Reporter ก็อย่าไปร้อนใน ถ้าเราไม่ทำผิดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าพฤติการเป็นไปตามที่ทวีสอดส่องพูดนี่แม่งก็โอ้โหน่ากลัวนะเหมือนองค์กรอาชญากรรมนะสมมุติว่าเป็นจริงนะแต่ผมไม่เชื่อหรอกผมเชื่อว่าพวกนี้เป็นคนดีทั้งนั้นนะไอ้ร้อยสามสิบแปดคนเนี่ย มาโดยสุจริตความรู้ความสามารถล้วนๆจุกรู นะเออไม่ได้หัวหรอกสามสิบแปดคนเนี่ยท่านประธานรองประธานเนี่ยท่านสีน้ำเงินเนี่ยเพื่อชาติ พวกทำงานเพื่อชาติไม่มีหัวหรอกเป็นคนดีทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของพรรคการเมืองทางภาคอีสานหรอกผมดูแล้ว เออเพียงแต่ว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเวลาประชุมสภาแล้วท่านจะคิดเหมือนกันพอบอกว่าออกจากห้องประชุมมันจะออกพร้อมกันเลยเสื้อกับสีเหลืองเหมือนกันเลยบางครั้งก็สีน้ำเงินเหมือนกันเลยแบบคล้ายๆว่าคิดตรงกันเฉยๆไม่ได้นัดหมายกันมาหรอก โพยต่างๆเวลาประชุมใส่เสื้อเหลืองก็ใจมันตรงกันน่ะ ชอบสีเหลือง จุกรูนะครับนะเวลาประชุมก็ชอบสีน้ำเงิน สีไปคล้ายกับพรรคการเมืองพรรคอื่นแค่นั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้นัดหมายอะไรกันมาหรอกนะแต่ไม่รู้นะฝากทวีสอดส่องไปตรวจดูที่ว่าเสื้อเนี่ยเขาตัดร้านเดียวกันหรือเปล่า และใครเป็นคนจ่ายค่าตัดเสื้อสีน้ำเงินกับเสื้อเสื้อเหลืองเนี่ยลองไปดูสิ ตัดร้านไหนไม่ใช่อะไรหรอก ตัดร้านตัดตัดร้านเดียวกันหรือเปล่ามันจะได้ถูกไงตัดพร้อมๆกันจ่ายเงินทีเดียวเนี่ยผมว่าจะไปตัดเสื้อเหลืองกับเสื้อน้ำเงินใส่นะเพราะเขาบอกใส่แล้วมันจะดูดีมีดูมีเส้นมีสายดูดีอ่ะ เออดูมีพรรคมีพวกอ่ะ นี่ผมว่าจะ เดี๋ยวสั่งลูกน้องไปดูด้วยว่าท่านสวเนี่ยสีน้ำเงินต่างๆเนี่ยเขาไปตัดร้านไหนเนี่ยผมจะขอตัดด้วยแต่ขอราคาพิเศษ